EP 2580 ข้อหารือภาษีอากร วันที่ 25 สิงหาคม 2566 เรื่อง ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา กรณี การใช้สิทธิลดอัตราภาษีเงินได้ ของคนต่างด้าว ประเภท ผู้พำนักระยะยาว ข้อหารือ บริษัทกอไก่จำกัด วงเล็บบริษัท แจ้งชื่อ ผู้มีเงินได้ซึ่ง จะใช้สิทธิลดอัตราภาษีเงินได้ของคนต่างด้าวประเภท ผู้พำนักระยะยาว สำหรับปีภาษี 2565 โดยสำคัญผิดในข้อกฎหมายเกี่ยวกับ กำหนดเวลาการยื่นแบบ แจ้งรายชื่อ ผู้ขอใช้สิทธิ์ จึง มิได้ยื่นแบบ แจ้งรายชื่อผู้ขอใช้สิทธิ์ภายในกำหนด เวลา ทำให้พนักงาน ต่างด้าวดังกล่าว ไม่ได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีในการลดอัตราภาษีเงินได้ ตาม พระราชกฤษฎีกา วงเล็บ ฉบับที่ 743 พ.ศ. 2565 จึงขอความอนุเคราะห์ในการอนุมัติให้ พนักงานต่างด้าวดังกล่าว ได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีในการลดอัตราภาษีเงินได้ ตาม พระราชกฤษฎีกา ฉบับที่ 743 พ.ศ. 2565 สำหรับปีภาษี กรณีคนต่างด้าว ที่ได้รับ LTR วีซ่า ที่จะได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีในการลดอัตรา ภาษีเงินได้ ตามมาตรา 3 และ มาตรา 4 แห่งพระราชกฤษฎีกา ฉบับที่ 743/265 ต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไข ตามประกาศอธิบดีกรมสรรพากรเกี่ยวกับ ภาษีเงินได้ ฉบับที่ 427 ลงที่ 26 สิงหาคม 2565 ซึ่งหนึ่งในเงื่อนไขในการ ได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีนั้นได้แก่ บริษัท ได้แจ้งชื่อ ผู้มีเงินได้ที่เป็นลูกจ้าง ซึ่ง จะใช้สิทธิ์ลดอัตราภาษีเงินได้ ซึ่งมีข้อความอย่างน้อยตามแบบ ที่แนบท้ายประกาศนี้ พร้อมเอกสารประกอบด้วยสื่อบันทึกในระบบ คอมพิวเตอร์ หรือด้วยข้อมูล อิเล็กทรอนิกส์อื่น ต่ออธิบดีกรมสรรพากร ผ่านสรรพากรพื้นที่ ที่สถานประกอบกิจการ ตั้งอยู่ภายในวันสุดท้าย ของปีภาษีแรก ที่จะใช้สิทธิ์ โดยผู้มีเงินได้ดังกล่าว จะได้รับสิทธิ์ลดอัตรา หรือยกเว้นภาษีเงินได้สำหรับเงินได้ที่ได้รับตั้งแต่วันที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่นั้น ได้รับแจ้งจากบริษัท หรือห้างส่วนนิติบุคคลนั้น ตาม ข้อ 3 อนุ 1 ของ ประกาศอธิบดีกรมสรรพากร เกี่ยวกับภาษีเงินได้ฉบับที่ 427 ลงที่ 26 สิงหาคม 2565 เมื่อบริษัทมิได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขดังกล่าว พนักงานต่างด้าวจึง ไม่ได้รับสิทธิ์ ลดอัตราภาษีเงินได้ ตาม พระราชกฤษฎีกาฉบับที่ 743 พ.ศ. 2565 สำหรับปีภาษี 2565 และกรณีดังกล่าวไม่มีบทกฎหมาย บทบัญญัติแห่งกฎหมาย ให้อำนาจอธิบดีกรมสรรพากรผ่อนผัน หรือขยายกำหนดเวลาการยื่นแบบ แจ้งรายชื่อผู้ขอ ใช้สิทธิ์ลดอัตราภาษีเงินได้ตามข้อ 3 วงเล็บ 1 ของประกาศอธิบดีกรมสรรพากรฉบับดังกล่าว ไว้เป็นอย่างอื่นแต่อย่างใด